สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เจ้นงค์ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ คะ เพื่อนๆ เห็นนี่ยังบ่นี่ สมาชิกใหม่นะคะ ของน้องชายนะเพื่อนๆ เนาะ โจเซฟได้แล้วนะของเป็นรถจักรยานสามล้อนะคะเพื่อนๆ ซื้อให้น้องชายนะเพื่อนๆ เนาะ เพราะว่าเพิ่นพิการนะคะ เพิ่นพิการ เพิ่นย่างบ่ได้นะเพื่อนๆ เนาะ เอาไว้ถ้าเอาเพิ่นมาอาบน้ำเนาะเพื่อนๆ สงสารน้องนะคะ รถพังนะคะ รถพังหมดแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามต่อนะคะ เดี๋ยว EP 2 เจ้นงสิเอาน้องมาอาบน้ำ เดี๋ยวเจ้นงสิให้เบิ่งนะคะ ว่าน้องชายเจ้นงเป็นจังไดนะคะ พิการแบบใดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวตามต่อเด้อเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ มาตัดนำกันค่ะ สิไปรับน้องชายมาอาบน้ำนะคะเพื่อนๆ เอาน้องจัสมิน เอาเก็บให้คุณยายช่วยเก็บหน่อยค่ะลูก อันนี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้มั้งลูก เขาจะได้นิ่ม นี่ยังไง ต้องเอาออกก่อนนะ จะได้นิ่ม เป็นเรื่องง่ายดอกเด้ ใกล้จะสวยแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ นี่แหละค่ะน้องชายเจ้นง สวัสดีครับ FC แน่ อุ้ย ขี้ร้ายหลายเลยพ่อเอ้ย กำลังตัดผมให้นะคะ ว่าสิมาอาบน้ำให้เนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่นะคะ เจ้าของรถนะคะ ที่เจ้นงสั่งมาให้เพิ่นเนาะเพื่อนๆ เนาะ สิอยู่ประมาณนี้นะคะ น้องชายเจ้นงเนี่ยเป็นผู้ติดจากเจ้นงเลยนะเพื่อนๆ เพิ่นถืกรถชนเนาะเพื่อนๆ เนาะ ตั้งแต่เพิ่นออกทหารมาใหม่ๆ เนาะเพื่อนๆ หลายสิบปีแล้วเนาะนายเนาะ จนมาเป็นคนพิการนะคะเพื่อนๆ เพิ่นก็อยู่กับน้องชายนะคะ อยู่บ้านแม่เจ้นงหลังนั้นเนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็ซอยกันเบิ่งเนาะเพื่อนๆ ผู้ใดพอมีก็ซอยเหลือกันไปเนาะ เจ้นงก็เลยซื้อรถให้เพิ่นนะคะ ก็ครอบครัวเจ้นงเนาะเพื่อนๆ เนาะ ขอบคุณนะคะ โจเซฟนะคะ แม่น้องจัสมินนะคะ กฐินนะคะ ลูกสะใภ้นะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็เจ้นงเนาะเพื่อนๆ ซอยกันนะคะ ซอยกันซื้อรถให้น้องชายนะคะ เอายิ้มหวานๆ นะ ยิ้มดีๆ งามๆ ใน FC สิเห็นนั่น รอยยิ้มนั่นนะ ทักทาย FC เป็นบ่ ขอบคุณครับ เป็นจังได ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทำยังไง สวัสดีครับนะคะ เพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เนาะ น้องชายเจ้นงเพิ่นพิการนะคะ เห็นเพื่อนๆ มา 30 กว่าปีแล้วนะคะ เจ้นงก็ค่อยซื้อรถให้ใหม่นะคะ รถคันเก่าเนี่ย มันพังนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อาบน้ำบ่ได้นะเพื่อนๆ เนาะ ซอยเหลือตัวเองบ่ได้นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจ๊นงสิมาเว้าต่อนะคะ จะมาเว้าต่อเรื่องของน้องชายนะเพื่อนๆเนาะ เมื่อวานนะคะ เจ๊นงซื้อรถเข็นให้น้องนะเพื่อนๆเนาะ จะเป็นรถสามล้อโยกนะเพื่อนๆ น้องเจ๊นงเพิ่นพิการนะคะ เพิ่นพิการ พิการมาได้ 34 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ คันนี้เจ๊นงซื้อมาราคาเท่าใดนะเพื่อนๆ กะอยากสิฮู้เนาะ เจ๊นงซื้อมาให้น้องคันนี้ราคา 5,500 บาทนะคะเพื่อนๆ ซื้อกับลูกนะคะ ซอยกันซื้อนะคะ กับลูกในคนในครอบครัวของเจ๊นงเองเนาะ 5,500 คันนี้เจ๊นงซื้อให้น้องเป็นคันที่ 3 นะคะเพื่อนๆ บ่แม่นคันแรกนะคะ คันที่ 3 นะคะ ซื้อให้คันที่ 3 แล้วนะคะ สองคันแรกก็พังเรียบร้อยเบิดแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้คันที่ 3 นะคะ กะให้น้องได้ใช้เนาะ พอได้เอาน้องลงมาอาบน้ำเนาะเพื่อนๆเนาะ ซอยกันเลี้ยงกับน้องชายนะคะ ซอยกันเบิ่งนะคะเพื่อนๆ เจ๊นงอาจจะบ่ค่อยได้ไปวัดไปวาเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าเจ๊นงก็ทำบุญนะคะ ทำทานนะคะ กับน้องชาย หรือว่ากับคนรอบข้างนะคะ ที่เจ๊นงอยากซอยอีหยัง พอซอยได้มันบ่หนักเกินไปนะเพื่อนๆเนาะ เจ๊นงก็จะซอยนะคะ ซอยน้อง ซอยครอบครัว ซอยผู้นั้นผู้นี้แหละค่ะเพื่อนๆ มันเป็นนิสัยของเจ๊นงเองเนาะ เจ๊นงเป็นคนชอบซอยเหลือคนนะคะ ชอบช่วยเหลือคนนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร เห็นคนอื่นที่เขาบ่มีกว่าเฮา หรือว่าเขาอาจจะมีกว่าเฮาพุ้นละ แต่ว่าเฮาแนมแล้วเขาคือบ่มีเท่าเฮาประมาณนี้แหมเพื่อนๆ เจ๊นงก็จะให้นะคะ เป็นคนที่ให้ ช่วยนะคะ เป็นคนที่ให้แล้วก็เป็นคนที่ช่วยครอบครัวเจ้าของนะคะเพื่อนๆ นั่นแหละ เจ๊นงก็เลยมาบอกให้ฟังเรื่องน้องชายนะเพื่อนๆเนาะ หมู่บ้านก็สิเห็นอยู่ในคลิปก็สิเห็นหน้าตาน้องชายอยู่ดอกค่ะเพื่อนๆ น้องชายเนี่ยเป็นน้องติดจากเจ๊นงเลยนะคะ แต่ว่าน้องนั่นพิการเนาะ เพิ่นก็เลยเบิ่งเฒ่าแฮงเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นตาเหลือโตนซาดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เจ๊นงก็มาบอกให้ฟังเรื่องน้องเนาะเพื่อนๆเนาะ นิดๆหน่อยๆนะเพื่อนๆเนาะ แลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะ ก็สิว่า เออ เจ๊นงมันบ่ได้ถ่ายน้องชายให้เบิ่งจักเทื่อ สิว่า เจ๊นงก็บ่ได้ถ่ายเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็สิย้านว่า โอ้ย เอาน้องมาถ่าย อยากให้เขาเหลือโตนซาดจั่งซั้นจั่งซี้ บ่เด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ เจ๊นงซื้อรถเข็นให้ เจ๊นงก็อยากให้เพื่อนๆเบิ่งว่า เออ เจ๊นงเอาซื้อให้น้องประมาณนี้เนาะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ EP นี้เจ๊นงสิเก็บไว้แค่นี้ก่อนเด้อเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นำแหน่เด้อค่ะเพื่อนๆ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเพื่อนๆเนาะ เจ๊นงก็มาแต่สระผมค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ